มาเร็ว อ่ะ บีบใหม่ บีบใหม่กัน บีบใหม่กัน อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
นะคะ
เออ อ่ะ
เราจะมารีวิวกันนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
อ่ะ อะไรเลย ครูนึกว่าเธอกิน นึกว่าเธอเป็นขนมเยลลี่
นะคะ
อ๋อ อ๋อ ทาปากเลย
โอ้
ให้ใช้ๆ ดิ อ๋อ ลิปมันดิ เมื่อกี้ครูเห็นเธอกลืนกินนะ บ่แม่นติ มันแซ่บปานนั้นติ
กินได้ด้วยค่ะ
อะไร เอา อย่าเว้าเล่น อย่าเว้าเล่น เว้าอีหลี
ขนมค่ะ
คุณ ฮะ
กินได้
อ๋อ กินได้เหรอ ทาปากได้เหรอ มันชื่อขนมอะไรคะ
ขนมเยลลี่
มันเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ดิ ครูอ่าน เออ เดอะอะไรก็ไม่รู้ เดอะโรอะไรก็ไม่รู้ เดอะร็อกเก็ต ร็อกเก็ต อ่ะ โอเค กี่บาท ให้ซื้อที่ไหน
อันละ 5 บาทค่ะ มีหลายรสมากเลยค่ะ
สรุปแล้วมันคือขนมใช่ไหม ไม่ใช่ลิปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซื้อที่โรงอาหารเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ซื้อร้านอาเจกกับร้านยาย่า
อ่ะ โอเค โอเค
หนูให้เขาค่ะ หนูให้เขาค่ะ
เอ้ย เออ เออ เออ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม
อย่าลืมกดไลค์กันนะคะ สำหรับวันนี้จบการรีวิวค่ะ บ๊ายบาย
เอ้ย เด็ก ป.5 เด็ก ป.5 เด็ก ป.5 เก่านะ ลบ